สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำราศีนะครับของคนเกิดราศีมีนในเดือนตุลาคมปี 2568 นะครับเราชาวราศีมีนนะชาวราศีมีนในเดือนนี้นะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะผมจะดูในรูปแบบจักรราศีทั้งหมด 12 ไปด้วยกันนะครับ ชาวราศีมีนนะครับให้ตั้งจิตตั้งใจไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะสับไพ่นะครับ ตำแหน่งแรกนะครับตำแหน่งตนุ ไพ่ขึ้นเป็น The Magician ตำแหน่งที่2นะครับตำแหน่งกระดุมพระไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้ ตำแหน่งที่3นะครับตำแหน่งสหัชชะ ไพ่ขึ้นเป็น7ดาบ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งพันธุนะครับไพ่ขึ้นเป็น8ไม้ ตำแหน่งที่5นะครับตำแหน่งปุตตะ ไพ่ขึ้นเป็นเชมเบอร์แรน ตำแหน่งที่6นะครับตำแหน่งอริไพ่ขึ้นเป็น10ไม้ ตำแหน่งที่7นะครับไพ่ขึ้นเป็น4ดาบนะครับในตำแหน่งของปัตตนิ ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งมรณะไพ่ขึ้นเป็น เดท ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งตุภะ ไพ่ขึ้นเป็น2ดาบ ตำแหน่งที่10นะครับตำแหน่งกัมมะ ไพ่ขึ้นเป็น The Star ตำแหน่งที่11นะครับตำแหน่งลาภะไพ่ขึ้นเป็น6ไม้ ตำแหน่งที่12นะครับตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งวินาศไพ่ขึ้นเป็น The Chariot สำหรับชาวราศีมีนนะครับในเดือนตุลานะ คือตัวคุณเนี่ยนะต้องบอกแบบนี้ว่าตัวตำแหน่งตัวตนไพ่ขึ้นเป็น The Magician เนี่ยคือความเป็น The Magician เนี่ยเป็นพลังงานของการ มีความเพียบพร้อมนะทำอะไรมันเหมือนต้องใช้ ศักยภาพใช้ความรู้ใช้ความสามารถในทุกเรื่องและทุกอย่างก็ถือว่าคือไพ่เนี่ยบอกเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถที่จะ จัดการเรื่องต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยตัวคุณเองไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมักจะ สามารถผ่านพ้นไปได้นะครับไม่ว่าอดีตคุณจะเจอเรื่องอะไรมาเจอเรื่องของความทุกข์ร้อนความไม่สบายใจความ เจอเรื่องหนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรก็ตามเนี่ยคุณจะผ่านไปได้ด้วยความสามารถตัวเองนะครับดังนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะข้อหนึ่งนะ คือถ้าหากคนเรามันเจออะไรก็ตามถ้า ใจไม่ท้ออ่ะสู้ไม่ถอยอ่ะและรวมไปถึงเรื่องมีความสามารถด้วยอ่ะมันก็มีอะไรที่จะทำอะไรคุณได้เลยนะต้องมีทั้งแรงกายแรงใจที่มีความเข้มแข็งนั่นเองนะครับ ในตำแหน่งของสุภะนะตำแหน่งความสุข ตำแหน่งความสุขเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น2ดาบ นะ คือขึ้นเป็น2ดาบเนี่ยความหมายของ2ดาบบ่งบอกเรื่องการตัดสินใจมาเลือกไม่ถูกคือมันมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะมีความสุขกับการเลือก นะเลือกทางใดทางหนึ่งหรืออยากจะเลือกให้มันถูกต้องกลัวความผิดพลาดนะฮะมันมีความกลัวเกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณเหมือนกันมันกลัวว่าการตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะถูกจริงๆหรือเปล่านะแม้กระทั่งเรื่องของงานจะทำงานอันนี้ดีไหมจะคุยคนนี้ดีหรือเปล่าหรือจะทำอะไรดีไหมมันมีความกังวลมันมีความทุกข์ร้อนในอดีตมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขกับการที่เฮ้ยท่านเลือกแบบนี้แล้วมันถูกใจมันถูกต้องมันไม่ผิดพลาดทำให้คุณมีความสุขมากในช่วงนี้นะมันเป็นทำให้อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจอย่างถูกต้องนะมันเป็นความสุขของคุณดังนั้นการที่คุณจะตัดสินใจถูกต้องต้องทำอะไรมันก็ต้องการเกิดการใช้สตินะในการใช้ปัญญาในการคลี่คลายปัญหารวมไปถึงเรื่องของการใช้คำพูดนะคำพูดกับใครนะเราต้องพูดให้ในทิศทางที่ดีระวังเรื่องของปากถ้าหากปากมันมีโอกาสจะพาซวยเหมือนกัน นั้นหากคุณอยากจะมีความสุขมันก็ต้องใช้คำพูดดีๆกับผู้คนและไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเลือกคุณจะเลือกไปทิศทางดีเพราะมันจะมีคนมาช่วยเหลือตัวคุณจากการใช้คำพูดของตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างในตำแหน่งของสหัชชะนะแต่ไพ่ขึ้นเป็น7ดาบนะไอ้ความ7ดาบเนี่ยคือคนรอบข้างอ่ะบางที ตอนเนี้ย ต้องมองภาพรวมก่อนว่ามันเหมือนกับว่า เวลาคุณมองคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจุบันก็ตามเนี่ยมันเหมือนมันเจอ แบบคนทุกรูปแบบอ่ะ คนทั้งดีทั้งไม่ดีนะพอไพ่ขึ้น7ดาบผมบอกเรื่องของคนที่หาผลประโยชน์ คนที่มาแสวงผลประโยชน์คนที่มาคิดร้าย คนที่มาดูถูกดูแคลนคนที่มาทำให้คุณรู้สึกกังวลใจนะมันเหมือนไม่ค่อยเจอคนจริงใจเท่าไหร่นะในสิ่งที่มันผ่านมาถามว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีไหมจริงๆคนดีๆอ่ะมีนะแต่มันเพียงแค่ว่าใจมันเนี่ยดูสิ คือใจมันกลัวไปแล้วอ่ะใจมันกังวลไปแล้วใจมันทุกข์ไปแล้วหรือใจมันไม่อยากที่จะไปไว้ใจใครแล้วนะในเรื่องของคนรอบข้างมันเหมือนแผลใจที่คุณถูกทำร้ายมาเยอะ เหมือนคนที่โดน แทงข้างหลังมาเหมือนคนที่ โดนมีดบาดมาหรือเวลาคุณไปจับดอกไม้แล้วโดนหนามของดอกไม้ทิ่มมืออีกเนี่ยมันก็ไม่กล้าจับดอกไม้นั้นแล้วอะถูกไหมดังนั้นมันเป็นเหมือนการที่ต้องใช้เวลานะในการที่ค่อยๆค่อยๆที่จะเปิดใจไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะกลับกลายเป็นคุณอยากอยู่คนเดียวจนเกินไปนะทำให้คุณกลายเป็นซึมเศร้าอีกอะไรเงี้ยมันก็ต้องระวังเหมือนกันคือหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นความไม่ไว้ใจใครเลยเนี่ยมันก็ทำให้คุณเสียจิตไปเปล่าๆนะต้องเปิดใจซะบ้างเรื่องของตำแหน่งของศาสตร์ช้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนต้องปล่อยวางจากเรื่องอดีตให้ได้ด้วยนะครับในเรื่องอุปสรรคนะอุปสรรคในตำแหน่งของ อริ เรื่องของคนน่ะจริงๆแล้วมันอย่างที่บอกไปมันเชื่อมโยงกับสภาวะแวดล้อมคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็น10ไม้ดังนั้นคุณจะเริ่มแบกรับงานคนเดียว คุณจะเริ่มแบกรับทุกอย่างเป็นทั้งความทุกข์เป็นทั้งเรื่องของความรับผิดชอบมันจึงทำให้เป็นเหมือนอุปสรรคนะในเรื่องทั้งงานในเรื่องทั้งเงินในเรื่องของการใช้ชีวิตเพราะมันอึดอัดไปหมดนะต้องระวังเหมือนกันนั้นไพ่ขึ้น The Chariot ในบ่งบอกในเรื่องของการเดินทางนะคือในเรื่องของการหาความสบายใจให้กับตัวเองมันก็ดีนะแต่อุปสรรคเหล่านี้มันทำให้มันเหมือนทำอะไรได้ยากทำอะไรได้แบบไม่ค่อยดีนักและในสิ่งที่ไพ่เชื่อมโยงกัน The Chariot กับ2ดาบบ่งบอกเรื่องของคำพูดมาอีกหนึ่งอย่างคือระวังปากพาซวยนะคืออุปสรรคเนี้ยมันจะทำให้ เวลาทำอะไรถ้าคุณลองคิดง่ายๆนะเวลาใครที่พูดไม่ดีกับคุณคุณชอบไหมล่ะมันไม่ชอบหรอกนะนั้นบางอย่างคุณพูดไม่คิดพูดไม่ทัน จะไตร่ตรองหรือกลั่นกรองอะไรเนี่ยมันทำให้เป็นปัญหากับความสัมพันธ์คนรอบข้างไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคนรอบข้างพี่น้องญาติทั้งหลายนะหรือคนร่วมงานหรือการจะไปดีลกับใครก็ตามถ้าปากคุณพาซวยมันจะนำในเรื่องของปัญหาตามอีกในอนาคตที่ต้องระวังให้ดีอันนี้มันเป็นอุปสรรคที่มีโอกาสที่เกิดขึ้นจากตัวคุณทั้งนั้นเลยมาจากปากของคุณทั้งนั้นเลยนะครับ มาดูเรื่องของความรักดีกว่านะสำหรับราศีมีนนะคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดเรามาดูตำแหน่งของปุตตะระฆังใหม่ไพ่ขึ้นเป็นเชมเบรนนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการประคับประคองนะครับมันเป็นเหมือนใจที่จะต้อง ประคองจิตใจให้ดีนะครับมันเป็นเหมือนการถ่ายเทและไพ่คือเป็นพลังงานของการถ่ายเทมันเหมือนมันเริ่มที่จะต้องถ่ายเทความรู้สึกใหม่ๆนะเปิดโอกาสเปิดใจตัวคุณเนี่ยให้มันมีโอกาสมากยิ่งขึ้นในตำแหน่งของปัตตานีไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบ มันเป็นการรอคอย ยิ่งถ้าหากใครที่เหมือนเจอเรื่องแย่ๆความรักมาแล้วเนี่ยเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นช่วงเวลาของการคิดช่วงเวลาของการไตร่ตรองให้ ใจมันมีความฟื้นฟูพลังงานใจมันดีขึ้นนะแบบเนี้ยคือทุกๆอย่างมันไม่ใช่ว่าจะเป็นผิดเป็นถูกอะไรหรอกแต่ว่าเมื่อใจคุณพร้อมเนี่ยมันถึงจะ เปิดใจได้ดีขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการมีเกณฑ์พบรักเนี่ยของชาวราศีมีนอยู่ที่ 70% นะโอกาสเนี่ยไพ่ขึ้นไทเทมีโอกาสมีคนเข้ามาอยู่แล้วนะแล้วมันขึ้นคู่กับ8ไม้ด้วยมีโอกาสที่จะมีคนวิ่งเข้าหาแต่มันยังมีความกังวลกลัวอยู่เห็นไหมยังมีความกังวลกลัวแล้วก็ยังคิดเยอะอยู่ดังนั้นมันเป็นการไตร่ตรองแล้วก็คิดของตัวคุณมากกว่า มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับ คนมีคู่เป็นอย่างไรนะ พลังงานของคนมีคู่เนี่ย เจ้าชะตาเนี่ยไพ่ขึ้น The Magician นะพลังงาน The Magician เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของใจนะที่คุณเองก็อยากจะเป็นคนที่เพียบพร้อมนะใจคุณเองอยากจะสร้างความสุข นะสร้างความสบายใจให้กับคู่ของคุณแต่บางทีคุณก็รู้สึกเครียดมันคิดเยอะคิดมากเหมือนกันอยากจะปรารถนาดีอยากจะให้เขาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเหมือนกันมันทำทุกวิถีทางเลยนะเนี่ยเรื่องของความ เติมเต็มนะความรู้สึกต่างๆส่วนคู่คุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความเบื่อนะเขามีความเบื่อบางสิ่งบางอย่างบางทีมันก็ไม่ได้เบื่อคุณหรอกนะบางทีมันอาจจะเบื่อในเรื่องของงานเบื่อในเรื่องของการทำนู่นทำนี่มันเจอเรื่องของความเครียดสะสมเยอะบางทีมันเจอหลายๆอย่างมันมีความคาดหวังกับตัวคุณเยอะด้วยนะในเรื่องคู่ของคุณเนี่ยเขาก็เนี่ยไพ่ขึ้น6ไม้เนี่ยบางทีเขาอาจจะคิดอยากจะสร้างความมั่นคงเหมือนกันแต่บางสิ่งที่บางอย่างที่คุณทำให้กับเขาเนี่ยบางทีเขาก็อยากจะได้ความชัดเจนเขาอยากจะได้ความจริงจังได้ความจริงใจได้ความกระตือรือร้นนะจริงๆเขาไม่ได้คาดหวังอะไรแบบเยอะแยะมากมายแต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าที่อยากจะ ได้ความรู้สึกที่ดีมีความสุขมันเหมือนในการได้อยู่ด้วยกันมันก็มีความสุขแล้วอะแบบนั้นเลยนะครับนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์ความรักหวานชื่นเนี่ยอยู่ที่ 60% นะมันเป็นเหมือนกันที่ไฟอะมันยังมีอยู่ในเรื่องของความรักแต่ไฟมันก็เริ่มแบบ ดับดับติดติดดับดับติดติดแต่มันก็ยังมีไฟอยู่ในเรื่องความหวานชื่นมันยังมีนะแต่ว่าในช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มพลังงานไฟให้มันเยอะๆหน่อยจะได้มีไฟรักเพิ่มขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ คนที่กำลังหางานในช่วงนี้เป็นช่วงของการ สร้างนะสร้างตัวเหมือนกันนะคือต้องบอกดีว่าไพ่ขึ้นในตำแหน่งของกัมมะเนี่ยไพ่ขึ้น The Star เนี่ยนะ The Star เนี่ยเป็นดวงดาวแห่งความหวังนะ The Star เนี่ยเป็นพลังงานของการที่พยายามจะสร้างโอกาสพยายามจะทำให้มันเกิดความสำเร็จนะมันเป็นเหมือนความหวังที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะไปยังไงต่อเนี่ยนะเธอฉันจะทำยังไงดีนะมีทางเลือกมีการอยากจะทำทุกวิธีทางโอกาสต่างๆถามว่าโอกาสมันมีไหมมันก็มีเข้ามาซึ่งพลังงานของคนรอบข้างไปคือเป็น7ดาบมันบ่งบอกว่าในช่วงนี้มันเป็นเหมือนการที่ต้องพึ่งตัวเองและทำทุกวิธีทางมันเหมือนการที่เวลาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องเกิดจากการกระทำตัวคุณก่อนและมันจะมีคนมาเหมือนเห็นถึงศักยภาพตัวคุณผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างไม่ใช่มาแบบง่ายๆไม่ได้มาแบบว่าอยู่ๆมีคนมาช่วยคุณเลยแต่คุณต้องพิสูจน์ตัวคุณก่อนเพื่อจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองดังเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการ มีเกณฑ์ได้งานอยู่ที่ 60% นะโอกาสมีแต่ต้องทำและขยันให้มากๆมาดูสำหรับในเรื่องของคนมีงานกันบ้างนะครับ คนมีงานเราจะดูทั้งคนทำงานประจำนะแล้วก็ธุรกิจส่วนตัว ในเรื่องคนทำงานประจำในตำแหน่งของ The Star เนี่ยในเรื่องการทำงานเนี่ยมันเป็นการเหมือนแบบช่วงนี้มันต้องทำงานให้มันได้หน้าบ้าง <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคือบางทีเราอยู่ในมุมมืดอย่างเดียวมันก็ไม่ได้คุณต้องเป็นที่โดดเด่นนะไพ่คือ The Star เนี่ยคุณต้องเป็นคนเฉิดฉายนะคุณ ทำอะไรที่มันแบบ ปิดทองหลังพระอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ ของนี้เลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบ มันจะโดนแย่งงานอ่ะต้องแบบนี้มันจะโดน แบบ เอาดีเข้าตัวเองกันซะเยอะเรื่องของคนรอบข้างอ่ะมันเหมือนว่าเพื่อนร่วมงานมันเจอแบบว่าเอาผลงานของคุณไป ว่าเขาทำทั้งที่คุณเป็นคนทำทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเขาทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นบ้างก็ได้นะไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณก็จะเหมือนแบบการเจริญก้าวหน้าเติบโตเนี่ย มันถูกบดบังต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนรอบข้างไม่ดีนะมีดีก็มีแต่ใช่ว่าคุณจะต้องคิดว่าทุกคนดีไปหมดมันก็ต้อง ดูเป็นแบบเคส by เคสดูเป็นคนรายคนดีกว่าปัญหาต่างๆมันก็แก้ได้นะทุกอย่างมันต้องมีความเฉิดฉายบ้างส่วนคนที่ทำงานประจำส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานประจำไปแล้วนะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ในช่วงนี้เป็นช่วงของการเดินทางนี่ ให้ขึ้น The Chariot นะในเรื่องการเดินทางเราได้เงินเดินทางแล้วมันได้โอกาสมันได้เจอคนมันได้เฉิดฉายมันได้สร้างโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆรวมไปถึงเรื่องของหุ้นส่วนนะหุ้นส่วนในตำแหน่งของปัตตานีไพ่ขึ้นเป็น4ดาบหุ้นส่วนกำลังคิดอะไรบางอย่างหรือว่าอยากจะแก้ไขบางอย่างมีการพูดคุยก็ดีมีการประชุมงานบ้างก็ดีนะเพื่อจะดูซิว่าอะไรมันเกิดขึ้นอะไรที่มันจะควรจะปรับตัวจะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นการใช้การพูดคุยการจะไปเจรจาเนี่ยมันช่วยทำให้ธุรกิจในช่วงนี้มันโฟลว์มันไหลลื่นมันดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับนับเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ งานเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 60% นะงานมีโอกาสเติบโตแต่มันต้องเฉิดฉายตัวเองออกมาเพื่อจะให้งานมันดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของการเงินกันบ้างนะการเงินช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ ในตำแหน่งของ กระดุมพระนะ ตำแหน่งของกระดุมพระเนี่ย ต้องบอกนี้ว่าไพ่ขึ้นเป็นราชาถือไม้เนี่ยคำว่าราชาเนี่ย ราชารวยไหมล่ะราชาก็รวยนะราชามีนะแต่ราชามีเรื่องของ ภาระหน้าที่เยอะ นะมันต้องบริหารต้องจัดการแต่ด้วยความที่ขึ้นเป็นคิงไม้เนี่ยคิงไม้คือการปรับเปลี่ยนคิงไม้คือการปรับตัวนะเรื่องการเงินเป็นเรื่องของการที่คุณช่วงนี้มันมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันทำทุกวิถีทางเพื่อจะให้จัดการจัดสรรการเงินให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของมีเกณฑ์เงินไม่ขาดมืออยู่ที่ 60% นะเป็นเรื่องของการค่อยๆที่จะปรับค่อยๆจะเปลี่ยนให้การเงินมันดีขึ้นมากกว่านะครับดูเรื่องของ โชคลาภ โชคลาภเป็นอย่างไรนะในตำแหน่งของลาภะตำแหน่งไพ่ขึ้นเป็น6ไม้นะ6ไม้นะคือไพ่ขึ้นพลังงานของความสำเร็จนะเป็นช่อมาของความสำเร็จเห็นไหมในเรื่องของโชคลาภมีโอกาสนะแล้วก็เนี่ยไพ่ขึ้นดวงดาวแห่งความหวังแล้วมากับความสำเร็จมาคู่กันเลยนะมีโอกาสที่จะมีเรื่องโชคลาภเข้ามาเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขจะมีค่อนข้างโดดเด่นและมากับฝัน เป็นฝันแบบลางสังหรณ์ด้วยแล้วก็ต้องเป็นฝันช่วงเวลาตี 5เป็นต้นไปหรือเช้ามืดนั่นเองนะตี 4 ตี 5เนี่ยมันจะเป็นฝันที่แม่นนะลองคุณลองไปตีเลขดูก็จะมีโอกาสเรื่องของโชคลาภนั้นเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์รับเงินก้อนอยู่ที่ 80% นะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างไรนะสุขภาพในช่วงนี้เป็นช่วงการทำงานหนักมันมีทั้งความเครียดนะมีทั้งในเรื่องของการทำงานหนักเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องการแบกรับใครที่ทำงานแบบต้องไปแบกนู่นแบกนี่แบกนั่นต้องเดินเยอะต้องไปทำตรงนู้นไปทำตรงนี้นะใช้แรงกายเยอะมันมีผลต่อสุขภาพมากๆรวมไปถึงเรื่องของการเดินทางไพ่ขึ้น The Chariot คือการเดินทางนะการเดินทางเนี่ยไพ่แล้วไพ่ขึ้นตำแหน่งมรณะด้วยนะไพ่ขึ้นในเรื่องการเดินทางการไปต่างจังหวัดไกลไปต่างประเทศคือไพ่เดทเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งว่าก็ใครที่เป็นคนขับรถขับราในช่วงนี้ ยิ่งต้องระมัดระวังเยอะๆนะ เช็คลมยางเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั้นบ่อยๆการเดินทางในช่วงนี้ก็เลี่ยงการขับด้วยตนเองได้ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีในช่วงเดือนนี้นะแต่ไม่ใช่ว่าไม่ไปไหนเลยก็ไม่ได้บางคนต้องทำงานนั่งนอนอยู่บ้านอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมมันก็เป็นการที่ก็อยากขับเองหรือว่าขับอย่างมีสติเอาไว้ก็จะดียิ่งกว่านะครับในเรื่องของการขับรถขับราก็ต้องระวังอุบัติเหตุให้ดีด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของสรุปดีกว่านะชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมนี้นะสรุปไพ่สรุปจะว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นท้าวกุเวร ไพ่ขึ้นเป็นอุปถัมภ์ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมี ดีมากนะชาวราศีมีนในเดือนนี้เป็นเดือนของการที่ต้อง สำรวมเขาเรียกว่าต้องสำรวมทั้งอะไรทั้งกายนะทั้งตัวเรา กายนี่คืออะไรมันคือเรื่องของศีลนะสำรวมกายสำรวมวาจานะสำรวมเรื่องคำพูดอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกตอนต้นเลยว่าระวังปากพาสวยนะระวังปากพาสวยที่จะทำให้เกิดปัญหานั้นคุณต้องคุมเรื่องของจิตใจนะไปขึ้นเป็นท้าวกุเวรท้าวเวสสุวรรณนะคุ้มครองกายวาจาใจนะคุ้มครองใจที่มีความคิดลบๆคิดไม่ดีคิด ดูถูกดูแคลนตัวเองนะมัวแต่คิดเรื่องอดีตจนเกินไปทุกอย่างต้องเปิดใจนะและโอกาสดีๆความสำเร็จของคุณเนี่ยจะเกิดขึ้นรวมไปถึงการให้ทานการให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้เงินอย่างเดียวก็ได้นะช่วยอย่างอื่นก็ได้ช่วยคนที่เขาไม่สบายใจให้เขามีความคลายใจมากขึ้นช่วยคนที่เขา ลำบากลำบากเรื่องอะไรก็ช่วยเรื่องนั้นนะมันเป็นเหมือนการที่สร้างความสุขให้กับคนรอบข้างแค่ยิ้มคนรอบข้างอาจจะมีความสุขก็ได้นะไม่จำเป็นต้องใช้เงินใช้ทองอย่างเดียวแต่มันเป็นการให้ใจให้คนอื่นมีความสุขเมื่อคนอื่นเขาคลายทุกข์คุณก็จะคลายทุกข์ไปด้วยมันเป็นเหมือนยิ่งให้ยิ่งได้นะครับ รวมไปถึงไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมีบ่งบอกในเรื่องของโชคลาภบ่งบอกในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยบ่งบอกเรื่องของการขยันหาขยันสร้างนะในเรื่องของความสุขขยันสร้างในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของชีวิตรวมไปถึงให้คุณไปไหว้พระแม่ลักษมีเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยเสริมโชคลาภให้ตัวคุณนะไปไหว้ที่เกสรวิลเลจนะให้ท่านปกปักรักษาสร้างพลังงานให้กับตัวคุณมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับรวมไปถึงเวลาคุณไปไหว้พระแม่ลักษมีเนี่ยก็จะมีท้าวจตุรบาลทั้ง4ทั้ง4ทิศเลยนะมีท้าวเวสสุวรรณด้วยทั้ง4ทิศเนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะแล้วก็มีทั้งท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวทศรถนะก็สามารถไหว้หนึ่งเดียวท้าวจักรวาลทั้ง4ก็จะได้ทั้ง4ทิศเลยทีเดียวนะก็จะไปขอได้ทั้งท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระแม่ลักษมีไปในทิศทางเดียวกันให้คุณเสริมทรัพย์เสริมโชคเสริมลาภของตัวคุณให้มีความสำเร็จในเดือนตุลาคมนี้ดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ